เฮ้ยอย่าตกใจไป น้ำสีแดงที่คุณเห็นไม่ใช่มหาสมุทรเลือด มันเป็นเหตุการณ์ธรรมชาติที่เรียกว่ากระแสน้ำสีแดง กระแสน้ำสีแดงมักเกิดขึ้นในฟลอริดา โดยเฉพาะในแถบฟลอริดาตะวันตก และอาจอยู่นานหลายสัปดาห์หรือหลายเดือน โดยพื้นฐานแล้วมีสาเหตุมาจากการเพิ่มขึ้นของสาหร่ายสีนี้ สาหร่ายเหล่านี้ผลิตสารพิษที่อาจเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตในทะเล และยังอาจเป็นอันตรายสำหรับมนุษย์เราด้วย ทำให้เกิดอาการต่างๆ อย่างเช่น ท้องไส้ปั่นป่วน และต้องไปเข้าห้องน้ำอย่างฉุกเฉิน ภูเขาไฟน่ากลัวมาก แต่ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่ากระแสไพโรคลาสติก กระแสที่ลุกเป็นไฟเหล่านี้เคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว จนไปถึงอุณหภูมิที่บ้าระห่ำ มันร้อนกว่าเตาอบของคุณในคืนทำพิซซ่า เปรียบเสมือนพลุภูเขาไฟระเบิดที่เต็มไปด้วยเถ้า ลาวา และก๊าซร้อน พุ่งลงมาจากภูเขาด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นักวิจัยบางคนอ้างว่าพวกมันอาจทำความเร็วได้ถึง 725 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเกือบจะเร็วเท่าเครื่องบินโดยสาร ถ้าคุณโชคร้ายเข้าไปอยู่ในเส้นทางของมัน คุณมีปัญหาใหญ่แล้ว แค่ความร้อนก็ทำให้คุณกลายเป็นมนุษย์บาร์บีคิวได้ แม้คุณจะพยายามซ่อนตัวอยู่ในอาคารก็ตาม อากาศรอบๆสูงมากพอที่จะทำให้คุณสุกได้เลย เผาเสื้อผ้าของคุณ และทำให้โลหะละลายเข้าสู่ผิวหนังของคุณ ซึ่งเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก คนจำนวนมากต้องเสียชีวิตเพราะกระแสที่ว่านี้ แต่มีเรื่องน่าเหลือเชื่อเรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับผู้ชายที่ชื่อลูเจอร์ซิลบาริส ในวันที่ 7 พฤษภาคม 1902 เกิดการปะทุครั้งใหญ่บนเกาะมาร์ตินิก เมื่อคืนก่อน ซิลบาริสมีปัญหาและต้องติดคุก เขาถูกขังอยู่ในห้องขังที่แข็งแรง ซึ่งหันหน้าออกจากภูเขาไฟ เช้าวันรุ่งขึ้น ภูเขาไฟเพลาปะทุโดยไม่คาดคิด ทำลายเมืองเซนต์ปีแอร์ภายในไม่กี่นาที กระแสร้อนกวาดล้างผู้คนราว 30,000 คน แต่ซิลบาริสที่อยู่ในห้องขังรอดมาได้ และกลายเป็นที่รู้จักในนาม ชายผู้มีชีวิตรอดจากวันโลกาวินาศ ทีมกู้ภัยพบเขาใน 4 วันต่อมา และห้องขังก็ยังอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ เขาอาจจะมีพลังยอดมนุษย์ก็ได้ ย้อนกลับไปในวันที่ 21 สิงหาคม ปี 1986 ชายคนหนึ่งเดินไปเจอสัตว์ซึ่งดูเหมือนจะตายไปแล้ว ระหว่างทางไปหมู่บ้านนีออสในแคเมรูน เขาต้องตกใจเมื่อพบว่าทุกคนในหมู่บ้านเสียชีวิตอย่างลึกลับ สิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นที่ทะเลสาบโมอุนในปี 1984 ปรากฏว่าเหตุการณ์เหล่านั้นมีสาเหตุจากสิ่งที่เรียกว่าการปะทุของลิมนิก ซึ่งเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก โดยจู่ๆก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็ระเบิดออกมาจากน้ำในทะเลสาบ ทำให้เกิดก๊าซพิษที่เป็นอันตราย การปะทุนี้มักเกิดขึ้นในทะเลสาบที่มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูง ซึ่งอาจเกิดจากสิ่งต่างๆ เช่น ก๊าซภูเขาไฟและแรงดันสูง การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิหรือความดันเพียงเล็กน้อยทำให้เกิดการปะทุได้ ผู้เชี่ยวชาญจึงเริ่มหาวิธีที่จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อย่างปลอดภัยจากทะเลสาบ เช่นโมนูนและนีออส เพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ในเดือนมีนาคม 2024 วิดีโอบันทึกช่วงเวลาที่น่ากลัวของผู้หญิงคนหนึ่งที่หายตัวไปในหลุมยุบ ขณะเดินอยู่ในห้างสรรพสินค้าในจีน วิดีโอเปิดเผยภาพที่พื้นด้านล่างเกิดการยุบตัว ทำให้เธอตกลงไปท่ามกลางความวุ่นวาย ลูกค้าอีกรายก็วิ่งหนีไปด้วยความตกใจ ก่อนจะกลับไปตรวจสอบผู้หญิงที่ตกลงไป การคิดและการตอบสนองที่รวดเร็วของทีมงานฉุกเฉินและนักดับเพลิง ช่วยกอบกู้สถานการณ์ได้ ทำให้ผู้หญิงสองคนได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ถ้าเป็นฉันเนี่ยคงจะวิ่งหนีไปไม่กลับมาดูแล้วล่ะ เมฆทั่งตีเหล็กเป็นเมฆขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วยอนุภาคน้ำแข็ง ซึ่งก่อตัวที่ด้านบนของพายุฝนฟ้าคะนองที่สูงมากๆ หรือเมฆคิวมูโลนิมบัสขนาดมหึมา ยอดแบนๆเกิดจากอากาศที่ลอยขึ้นไปในพายุและกระจายออกไป เมื่อกระทบกับสตราโตสเฟียร์ทำให้มันดูเหมือนทั่งตีเหล็ก ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ช่างโลหะใช้ อากาศจากเมฆนี้จะเย็นกว่าอากาศในชั้นสตราโตสเฟียร์ ซึ่งทำให้อากาศไม่ลอยสูงขึ้นไปมากกว่านี้ คุณสามารถเห็นเมฆทั่งตีเหล็กได้จากระยะไกล บางครั้งอาจใกล้ถึง 160 กิโลเมตร คุณอาจจะเห็นเส้นหิมะโผล่ออกมาจากขอบเมฆ หรือที่เรียกว่าเวอร์กา หิมะหายไปก่อนจะตกถึงพื้น เพราะอากาศแห้ง ถ้าคุณสังเกตเห็นเมฆโผล่ผ่านยอดแบนๆ แสดงว่ามันขึ้นไปสูงมาก ซึ่งเป็นสัญญาณของพายุที่รุนแรงมาก เมฆทั่งตีเหล็กมีชื่อเสียงในเรื่องการสร้างฟ้าผ่าที่อันตราย โดยปกติแล้ว ฟ้าผ่าจะมาจากด้านล่างของพายุ แต่เมฆทั่งตีเหล็กผลิตฟ้าผ่าที่มีพลังมากจากด้านบนได้ สายฟ้านี้สามารถโจมตีจากจุดไหนก็ได้ แม้จะอยู่ห่างออกไปถึง 48 กิโลเมตร ดังนั้นให้จับตาดูเมฆทั่งตีเหล็ก ถ้าคุณเห็นเมฆก่อตัวอยู่ใกล้ๆ ลาฮาไม่ใช่เรื่องเล่นๆ มันเป็นกระแสหิน เถ้า และน้ำที่เคลื่อนที่เร็วและอันตรายมาก ซึ่งไหลลงมาตามทางลาดของภูเขาไฟ เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องระวัง ไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ ผู้กำหนดนโยบาย และแม้กระทั่งคนทั่วไป โดยทำความเข้าใจกระบวนการของลาฮา และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น พยายามอยู่อย่างปลอดภัยเมื่อภูเขาไฟเริ่มปะทุ การช่วยชีวิตในช่วงภัยพิบัติทางธรรมชาติคือเรื่องสำคัญที่สุด ลาฮามี2ประเภทหลักๆ ลาฮาที่เป็นเศษซาก และลาฮาที่เป็นโคลน ลาฮาที่เป็นเศษซากนั้นมีของแข็งมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหินและขี้เถ้า ส่วนลาฮาที่เป็นโคลนก็จะมีน้ำและโคลนมากกว่า ลาฮาถูกกระตุ้นได้จากหิมะหรือน้ำแข็งที่ละลายอย่างรวดเร็ว ฝนที่ตกหนักในส่วนที่ไม่มั่นคงของภูเขาไฟ หรือแม้แต่การปะทุของทะเลสาบปล่องภูเขาไฟ ลักษณะของภูเขาไฟและปริมาณน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการก่อตัวและเคลื่อนตัวลงของลาฮา เมื่อลาฮาเคลื่อนตัวลงมาตามภูเขาด้วยความเร็วสูงถึง 195 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมเศษซากจำนวนมาก มันคือสูตรสำเร็จของความหายนะ นอกจากคุณจะมีเซิร์ฟบอร์ดอยู่บนปล่องภูเขาไฟนะ ยังไงมันก็อันตราย การไปเที่ยวทะเลในวันหยุดที่มีแสงแดดสดใสนั้นดีที่สุด ไม่มีอะไรเหมือนการอาบแดด สัมผัสทรายระหว่างนิ้วเท้า และได้ยินเสียงคลื่นกระทบฝั่ง ถึงแม้ทุกอย่างจะผ่อนคลายและสวยงามมาก แต่ให้จับตาดูผืนน้ำอยู่เสมอ และอย่าหันหลังให้มหาสมุทร คุณอาจรู้เรื่องกระแสน้ำต่างๆมาบ้างแล้ว แต่คุณเคยได้ยินเรื่องคลื่นสี่เหลี่ยมไหม มันเป็นเรื่องจริงและน่ากลัวทีเดียว คลื่นสี่เหลี่ยมหรือที่เรียกว่า cross sea เกิดขึ้นเมื่อคลื่นสองลูกมาเจอกัน ทำให้เกิดรูปแบบสี่เหลี่ยมที่เป็นเอกลักษณ์ ที่ดูเหมือนกระดานหมากรุก พบได้ตามพื้นที่ชายฝั่งทะเล และถึงจะพบไม่บ่อยนัก แต่ก็สามารถสร้างคลื่นได้สูงถึง 3 เมตร ทำให้เรือและนักว่ายน้ำเคลื่อนตัวได้ยาก ถ้าคุณไปอยู่ในน้ำที่มีคลื่นสี่เหลี่ยม คุณอาจรู้สึกเหมือนกำลังสู้กับกระแสน้ำสองแห่งที่แตกต่างกัน สิ่งที่ดีที่สุดคือ อย่าออกไปไกลเกินไป และขึ้นจากน้ำทันทีที่คลื่นแรงเกินไป คลื่นสี่เหลี่ยมนั้นเป็นอันตรายต่อเรือมากกว่า ดังนั้นจึงควรอยู่บริเวณน้ำตื้นเพื่อความปลอดภัย น้ำวนและกระแสน้ำวนเป็นพลังธรรมชาติอันรุนแรง และทำให้นักเดินเรือหวาดกลัวกันมานานแล้ว มันเกิดขึ้นเมื่อสภาพอากาศและสภาวะของน้ำมีความลงตัว ส่วนใหญ่มันปลอดภัยถ้าคุณอยู่ห่างๆ แต่มาดูกันว่าจริงๆแล้วพวกมันคืออะไร และก่อตัวขึ้นได้อย่างไร โดยพื้นฐานแล้วน้ำวนคือน้ำที่เริ่มหมุน เมื่อกระแสน้ำสองสายมาเจอกัน หรือกระแสน้ำหนึ่งปะทะกับของแข็ง เช่นกำแพง มันอาจเล็กหรือใหญ่ก็ได้ ขึ้นอยู่กับความเร็วของน้ำและคลื่น ส่วนใหญ่ไม่เป็นอันตราย แต่ก็มีกระแสน้ำวนขนาดใหญ่ มีพลังและรุนแรงที่เกิดจากกระแสน้ำในมหาสมุทรในช่องแคบเล็กๆด้วย กระแสน้ำขึ้นน้ำลงในสถานที่อย่าง Saltstraumen และ Mostraumen ของนอร์เวย์ สร้างน้ำวนขนาดใหญ่ได้ น้ำวนคอรีเรเคนของสกอตแลนด์เป็นหนึ่งในน้ำวนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตัวอย่างอื่นๆของน้ำวนสามารถพบได้ในญี่ปุ่น แคนาดา และนิวซีแลนด์ มันเป็นประตูข้ามมิติหรือเปล่า ไม่ใช่หรอก เมื่อเร็วๆนี้นักวิจัยได้พิจารณาการปะทุของภูเขาไฟใต้น้ำโบราณและผลกระทบต่อสภาพอากาศของโลก พวกเขาศึกษาวัสดุจากการปะทุในยุคสำริดเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับขนาด ความอันตราย และผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศ ตัวอย่างเช่น การปะทุครั้งหนึ่งเมื่อประมาณ 3,600 ปีก่อนในทะเลอีเจียน ทำให้เกิดความวุ่นวายในซานโตรินี การศึกษามุ่งเน้นไปที่เหตุการณ์นี้เพื่อทำความเข้าใจความสำคัญของมัน จากการวิเคราะห์วัตถุในภูเขาไฟ นักวิจัยได้ข้อมูลเชิงลึกว่าการปะทุในอนาคตอาจส่งผลต่อสภาพอากาศอย่างไร พวกเขาพบว่าคลื่นตะกอนจากการปะทุใต้น้ำตื้นอาจทำให้เกิดสึนามิและส่งผลกระทบต่อพื้นมหาสมุทร การค้นพบนี้ช่วยให้เราเข้าใจว่าการปะทุของภูเขาไฟใต้น้ำเกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมทางทะเลอย่างไร ซึ่งจะช่วยให้เราคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้ในอนาคต